เดี๋ยวอาจจะเข้าใจอะไรผิดกันไปนิดนึง เนาะเรื่องในความคลาดเคลื่อนโอเค เรื่องขอตัวแป๊บนึงครับ
เอาเป็นว่าจะมาจ่าย
อะไรไหนๆก็หัวหน้าใหญ่เราไม่มาก็ขอเป็นตัวแทนหัวหน้าใหญ่กันในน้องๆมันก็ไปได้ดีแล้วก็
เอาให้ประสานดู
วันนี้เรามาเลี้ยงส่งเนาะ ทุบด่วน
สวย
ทุบด่วนก็ไม่ใช่ทุบด่วนนี่แหละก็คือ
สวย ตุ๊กเจี๊ยบตุ๊กเจี๊ยบ
ตั้งแต่เข้ามาเนี่ยบอกผมขอพี่ผมขอพูดมาเนี่ยตั้งแต่เข้ามารุ่นทุบด่วนเนี่ยตั้งแต่ทุบด่วน มา
อ้ำ
ชุดเขาอะนะผมว่าทุบด่วนเนี่ย เขาเก่ง ในสายตาผมไม่รู้ว่าใครมองไงนะแต่ว่าผมว่าเขาเก่ง
เหมือนเขาจะตายเขาตายแล้วเอาดีอย่างคนนี้อย่างนี้เขาช่วยไม่เอาผมก็ตายจะเผา
ใช่ใช่
โอ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
โอ้โหเนี่ยผมก็มาทะลุกลางห้องอย่างเงี้ย
เขาตายเขาตายจะเผาเขาทำความเขาดีแต่ความช่วยมันอยู่กำลังอยู่
ก็ ว่าคนเก่งไปไหนก็ได้
ครับ
ถ้าไม่เก่งมทเขาไม่เอาหรอกถูกว่า
ไปตามท่อ
เขาสามารถเขารู้ ถูกว่าผมว่าทุกตัวเนี่ยเขามีความสามารถเขาเก่งดีแล้วที่ทุกตัวน้องเข้า
ใช่ใช่
ไอ้ที่อยู่ไอ้ที่ยุบอยู่มีสองประเด็นไม่มีที่ไป
ไปได้ กับไปไม่ได้
ไม่มีใครเอา
เขาไม่เอาไปกับไปไม่ได้เขาไม่เอาแต่ว่า
ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้คือตอนเนี้ยเขาไม่ให้ผมไปแต่ผมไม่ไปตอนนี้ฝ่ายบุคคลนอนก่ายหน้าผากอยู่
จับก็มึงมีที่อยู่
ไม่สามารถ เอาผมไปทำงานได้คิดดูแล้วกัน
นะมึงจะไปเขาไม่อยากให้มึงไปหรอกเพราะติดเยอะ
อ๋อเยอะ
เพราะถ้ามึงไปแล้วคนค้ำลำบาก
อ๋อ
มันลำบากคนค้ำก็เลยไม่ให้ไป
อืม
ขอสามคำ
เนี่ยเขาเดี๋ยวจูนนิดนึงเข้าใจเลยอีกอย่างนึงคือ
อ๋อ
จริงๆไปไม่ยากหรอกแต่ลงทัศบาล
ไม่แค่เป็นแสนเอง
แป๊บนึงแป๊บนึงแล้ว
จะไปไหนก็บอกกันก่อนนะ ไม่อยากกินบ้างอ่ะตรงศึกษาในคนข้างนะ
ก็ จริงๆทุกตัวไม่ได้ไปไหนไกลหรอกไปแค่กำแพงเพชรไอเอกไปบ้านมึงเอง ไปแค่กำแพงเพชร
ครับเดี๋ยวกลับบ้านเดี๋ยวเจอกัน
ก็ซื้อบ้านอยู่นี่แล้วจะไปไหนเต็มที่ก็กลับมาดูแลบ้านไม่ก็ปล่อยบ้านเช่าแต่ว่า
มีเมียน้อยอยู่
เนาะทุกตัวเป็นคนเก่งมองเลยว่าเก่งอย่างน้อย QC ที่ทำ
จอดที่
presentation เนี่ยจนจบเนี่ยก็มาทุกส่วนถ้าไม่งั้นเราก็ไปไม่รอดนะเพราะพี่หนึ่งพี่ก็ไม่เอาแล้วเพื่อนพี่เบื่อ
ซื้อปลา
เรื่องทำ presentation เพราะไม่มีอะไร support เลยแต่ทุกส่วนเขายังทำยังพูดทำจนสำเร็จนะทำจน
แล้ว พี่แบบพี่แบบ
presentation จบแล้วก็ไปแล้วเรามีสปิริตสูงมากเพราะฉะนั้นให้เครดิตนะ เรื่อง
กินเหรอ
เขาเป็นคนเก่งแล้วก็เขามีศักยภาพแล้วเขาจบมาเนี่ยอนาคตเขาไปไกลแล้ววันหนึ่งเราอาจจะต้องไปขอเขาทำงานก็ได้ใครจะไปรู้ถูกว่า
ตอนนี้ไป
ขอสาธุอวยพร
วันหนึ่งเราอาจจะไม่มีที่ทำงานแล้วเราต้องไปทุกเดือน
ผู้จัด
ฝากให้ผม
การตัว
ทำงานหน่อยเอาจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะทุกตัวเนี่ยเขา วุฒิ
นิดเดียว
ซึ่งอนาคตก็เป็น manager ได้เลย แล้วเป็นไวด้วยเพราะเขามีวุฒิ support อยู่แล้ว
ไม่แน่เราของการวันนึงอาจจะกลับมาเป็น
ก็
manager ที่นี่ก็ได้
อาจจะกลับมาเป็นแทนที่ชัยวัฒน์ก็ได้ใครจะไม่รู้อันนี้ไม่แน่ใครจะรู้ก็ขอให้น้องเลยนะ
กินเยอะ
ก็ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานแล้วก็ไปแล้วได้ดีกว่าเดิมแล้วก็อาจจะกลับมาเจริญเติบโตในมาบตาพุดในระยอง ในตำแหน่งหน้าที่งานที่สูงขึ้นแล้วก็นะวันหนึ่งวันใดที่ฉันไปขอพึ่งใบบุญก็ที่ฉันตกงานเพราะว่าโดนมาเยอะ ก็
ล้วนขอรับสเต็ป
รับก็รับพี่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเลยกันนะว่า
จะล้วน
อาจจะ
แมนยูทำพี่แบบล้วน
อันนี้ก็ แต่มองว่า เป็นรุ่นน้องที่ไฟแรงแล้วก็มีความสามารถเยอะเยอะมากคุณภาพสูงมีความสามารถในตัวเยอะ รู้ว่าใครเถียงไหมตอนนี้ ทุกตัวเองเขาเก่ง
ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียง สามารถหลับได้ภายใน1 นาที
แต่ว่า
ไม่เถียงไม่เถียงฮะ
แต่นี่มันเรื่องของ
อ๋อเหรอตาเหรอโอ้ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นตุ๊กตานะ
มาตุ๊กตา
ก็ขอให้น้องไปเจอสิ่งที่ดีแล้วก็ไปแล้วได้ เจริญในหน้าที่การงานแล้วก็ได้ตำแหน่งที่สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะมีโอกาสกลับมาระยองแล้วก็อาจจะมาได้
มาเล้งอีก
ตำแหน่งระยองแล้วได้ตำแหน่งสูงขึ้นระยองเป็นถึงผมขอให้พรให้เป็นถึง
มาเล้งเราอีก
plant manager เลยนะเอาโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าเขามีวุฒิรออยู่แล้วนะ
มีความสามารถมีความสามารถ
ก็ ที่ไม่มีอะไรจะให้ก็ขออวยพรแล้วกันนะว่าให้น้องไปเจอสิ่งที่ดีแล้วมีความเจริญก้าวหน้าในที่การงานแล้วก็ตำแหน่งหน้าที่งานสูงขึ้นเงินเดือนสูงขึ้นสูงขึ้นนะเป็นเจ้าบริษัทโอเคป่ะเนาะ
พี่มีให้เราต้องอยากที่จะซื้ออะไร
เนาะ
ไม่ต้องห่วง
ที่นะที่บอกเลย
ไม่ต้องห่วงบ้านที่นี่ ทิ้งไว้เฉยๆก็ไม่เป็นไรสะอาดเพราะบ้านล้างอยู่แล้ว
คือบ้านที่ไหน ให้เขาเช่าก็ได้
เรื่องเมีย
ให้เขาเช่าในราคาที่เราส่งราคานี้
เรื่องลูก
แม่
ก็ยังได้เนาะเพราะว่า
ได้ ได้
นะบ้านเนี่ยบ้านกับที่เนี่ยบอกเลยว่ามันมีทุกปีมันมีแต่ทวีคูณ
เนี่ย
ใครบอกว่าบ้านกับที่ดินเป็นหนี้สินไม่ใช่แต่รถยนต์เนี่ย
เช่า
รถยนต์โทรศัพท์มือถือ iPad iPhone เนี่ย อันนี้หนี้สินทั้งสิ้น